สาธิตการใช้เตาอบครับชุดที่181ครับ ก่อนอื่นก็เสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วที่ถังนะครับ จากนั้นก็นำคบเพลิงครับชุบน้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วค่อยจุดไฟ นะครับ กดปุ่มเปิดนะครับ มอเตอร์จะทำงานนะครับ จุดคบเพลิงนะครับให้เปลวไฟเป็นลำใหญ่ๆนะครับ มือขวาเนี่ยสังเกตดูจะต้องจับคบเพลิงนะครับแล้วมือซ้ายเนี่ยค่อยๆเร่งวาล์วตัวสีแดงนะครับ จังหวะนี้สอดเข้าไปนะครับแป๊บเดียวติดแล้ว เร่งลดความแรงได้จากวาล์วด้านข้างนะครับ ดูเปลวไฟนะครับ ลดลดหน่อยครับ ถ้าเปลวไฟเป็นสีน้ำเงินสีขาวกำลังดีนะครับ เราต้องค่อยๆปรับดูนะครับเร่งลดมันไป ลมร้อนฮะจะเข้าสู่ ใน เตาเผานะครับ สังเกตได้จาก นี่นะฮะ ขนไก่ นี่ลมร้อนตีมาทั้งนั้นเลยนะครับ อบวัตถุดิบไปสักพักนะฮะจนแห้งเป็นที่พอใจ สุดท้ายเนี่ย เรามาดูที่หัวอุณหภูมินะฮะจะค่อยๆขึ้นนะครับ เป็นเกวัดนะครับ ถ้าต้องการปิดนะครับก็ปิดวาล์วแก๊สก่อนนะครับ แก๊สก็จะดับ จากนั้นก็กดปิดมอเตอร์นะครับปุ่มเดียว สุดท้ายก็ปิดที่ถังแก๊สนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนการใช้งานเตาอบนะครับ